สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 18 นาฬิกาเศษๆแจ้งข่าวดี ชาวไร่มันสำปะหลังครับธกส.ให้กู้ 50,000 บาท ฟังรายละเอียดและฟังเงื่อนไขให้เข้าใจครับ ไม่ใช่ว่าจะกู้ได้ทุกคนนะครับ ตามเงื่อนไขที่ธกส.กำหนดดังนี้ครับ วันนี้ที่เพจ Facebook ธกส. BAAC Thailand 5 กุมภาพันธ์ 2568 ได้ขึ้นข่าวบอกว่ามาแล้วโครงการชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังปี 2567/68 สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตร และยังไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมันสำปะหลังปีการผลิต 2567/68 มีรายละเอียดดังนี้อัตราดอกเบี้ยเมื่อกู้ธกส.ไปใช้นะครับ จะได้จ่ายดอกเบี้ย1% ต่อปีนะครับ โดยดอกเบี้ยส่วนที่เหลือกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชดเชยดอกเบี้ยแก่ธกส.ในอัตราร้อยละ 3.5 ต่อปี แต่ว่ากองทุนรวมนี้เขาจะจ่ายดอกเบี้ยช่วยเรานี่ โดยเราได้จ่ายดอกเบี้ยเพียง 1% นี่ ที่เหลืออีก 3.5% เขาจ่ายให้เรานี่ จนถึงนับตั้งแต่วันกู้จนถึง 30 กันยายน 68 นะครับ เมื่อเลยวันที่ 30 กันยายน 68 ไปแล้วนะครับผู้กู้ก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ยเองทั้งหมดนะครับ แต่ว่าถ้ากู้ได้ไวจากวันกู้จนถึง 30 กันยายน 68 เนี่ยได้จ่ายดอกเบี้ย1% ต่อปีนะครับ แต่หลัง 30 กันยายนรับภาระดอกเบี้ยเองทั้งหมด เพราะว่าในช่วงจากวันกู้ไปจนถึง 30 กันยายน 68 กองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชดเชยดอกเบี้ยช่วย 3.5% ต่อปีนะครับ แล้วก็เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการที่เขาช่วยชดเชยดอกเบี้ยนี้นะครับ ผู้กู้จะต้องจ่ายดอกเบี้ยเองทั้งหมดหลัง 30 กันยายนจ่ายดอกเบี้ยเองทั้งหมดนะครับ วงเงินกู้นะครับ เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนี่กู้ได้ไร่ละไม่เกิน 2,500 บาท 2,500 บาทต่อไร่นะครับ วงเงินกู้ ไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน ก็จะกู้ได้สูงสุด 50,000 คือใครลงทะเบียนปลูกมันสำปะหลัง 20 ไร่ขึ้นไป เขาให้ไร่ละไม่เกิน 2,500 บาท 20 ไร่ก็เป็น 50,000 ครับ ใครลงทะเบียนปลูกมันสำปะหลังน้อยกว่า 20 ไร่ ก็จะได้กู้ 2,500 บาท คูณจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนแต่ไม่ถึง 20 ไร่ก็นั่นแหละครับคือวงเงินที่จะได้กู้ อันนี้เป็นการช่วยเหลือเพื่อชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังปี 2567/68 เพราะว่าตอนนี้ราคามันสำปะหลังตกต่ำนะครับ ก็ใครที่ยังไม่กู้มันไปขายนะครับ ก็สามารถยื่นกู้ธกส.ได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไป และเมื่อยื่นเรื่องกู้เงินแล้วนะครับธกส.เขาจะจ่ายเงินกู้ให้ภายในไม่เกินวันที่ 31 มีนาคม 2568 นะครับ พูดง่ายๆก็หมดเขตขอกู้ 31 มีนาคม 68 นั่นแหละ หรือจนกว่าวงเงินสินเชื่อที่เขาเตรียมไว้จะหมดนะครับ เกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธกส.ทุกสาขานะครับ เงื่อนไขอื่นๆเป็นไปตามที่ธกส.กำหนด เขาบอกว่ากู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือโครงการธกส.ช่วย เขาเรียกว่าโครงการชะลอ การเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังปี 2567/68 นะครับ กู้ได้สูงสุด ไม่เกิน 50,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับ ยื่นกู้ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงไม่เกิน 31 มีนาคม 2568 ครับ ทั้งหมดก็เป็นข่าวดีนำมาบอกพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ